วันนี้เอวาจะพาไปไหนคะ ไปไหนลูก
มาอยู่พญานาค
ไปทางนู้นค่ะพญานาคทางนู้น เดินไปตรงไป
เหรอ
ไปแม่จะพาไปว่า
ทำสิ ตอนนี้อยู่นครพนมนะคะ ค่ะ น้องเอวาพามาเที่ยวนครพนมค่ะ เอาก้อนเมฆสวยเอาในกล้องเราเนาะ มาเที่ยวนครพนมกับน้องเอวากันนะคะ เสียงลม เอวาทำอะไรนะ
หยิบลอตเตอรี่ให้แม่
พญาศรีสัตตนาคราชนะคะ ตั้งอยู่จังหวัดนครพนม ใกล้ประเทศเพื่อนบ้าน ริมฝั่งโขง สวยมาก บรรยากาศดีมาก ตอนนี้เป็นเวลา สี่ห้าโมง น้องเอวามาทำบุญจ้า
มื้ออื่นหวยออก เอวาทำอะไรอ่ะ
จุดธูปค่ะ เอวา มา มานั่ง
เออ
หลังจากไหว้เสร็จ หลังจากไหว้พระเสร็จแล้วก็พากันมาล้างมือนะครับ เอวากำลังทำอะไรลูก
ล้างล้างมือทำยังไงคะ
ใส่อะไรบ้าง
แต่แม่บีบให้มันเนาะมันเหลือน้อยละ เพราะมันบีบไม่ออกแล้วลูก
เอาสีเขียวป่ะ
อืมไปถู อืม ถูถูถูให้สะอาดถูดีๆถูยังไงคะ
เปิดน้ำได้ไหม เก่งจังเลย
ได้แล้ว ผมปิวอะไร เสร็จแล้วปะ
มีไหมยี่สิบบาท
ไม่มี แล้วอุ้มจ่ายยี่สิบบาทให้เราตรงไหนลูก เอไปไหนอ่ะ เอ เอเอาไปหยอดให้ลุงนี่นี่ เอาไปเอาไปหยอดเร็ว เดี๋ยว ไหน โอ้ยสวยจังหนึ่งสองดูแม่หน่อยค่ะ หนึ่งสอง โอ้ยสวยจังเลย ไหนยิ้มสวยหน่อย อุ้มถ่ายน้องสิ
อืมอืม เมื่อยดิ
ถ่ายคู่กับพี่อะไรเนี่ย พี่กระต่าย
อ่ะดูกล้อง
ดูกล้องสิคะยิ้ม
แอกแป๋วด้วย แอกแป๋ว
แปลด้วยค่ะ
สวยจัง
เหมือนเราอยากได้
ตรงไหนอีกคะ
ขึ้นไม่เรือ
วิวฝั่งลาวสวยมากทุกคน สวยจริงๆ เอาค่ะนะอุ้มถ่ายให้หลานหน่อย ป๊าป๊านั่งกับลูกหน่อย เอาไหนคะหนูดูกล้อง หนึ่งสอง
โยกใช่แบบป้า
เอวาด้วยสี
สำหรับวันนี้ พี่เอวาพามา ไหว้พระที่ที่ไหนคะ
ที่ตรงนี้แหละ
ที่ตรงนี้แหละค่ะ ที่นครพนมนะคะมาไหว้พญานาค
โอ้เด็กหน่อยเนาะ
อยากมาเล่นกับพี่ไก่ก่อน
อยากมาเล่นกับพี่ๆเหรอ
อยากมาเล่นกับพี่ไก่
หรอเดี๋ยวครั้งหน้าป๊าป๊าพามาใหม่นะ
พี่หมา อยากมาเล่นก่อนอยากมาเล่นกับพี่หมู
หรอ วันนี้
อยากมาเล่นกับพี่ไก่กับพี่หมาก่อน
ค่ำมืดแล้วเอวากลับบ้านก่อนนะคะ
เอวายังไม่เล่นกับพี่ไก่กับพี่หมูเลยเอวายังไม่เล่นกับพี่ไก่กับพี่หมาเลย
เอ้ยเดี๋ยวครั้งหน้าเราค่อยมาใหม่นะ อ่ะบ๊ายบาย อ่ะบ๊ายบายด้วยค่ะ
เอวาไม่ได้ไปปาค่ะ
ไม่รีบบ๊ายบายเหรอ <laughs> แค่นี้แหละค่ะกลับบ้านแล้ว จุ๊บ
ไม่เห็นเย็นเลย
ตะเวนตกดินแล้วค่ะอีโปอีเบะเลย
สวัสดีค่ะทุกคน
มันเย็นแล้ว
นะคะกลับบ้านกันเลยค่ะ
มันเย็น ก็ต้องถอดแมส
ลุงถอดแมส
ถอดแมสถอดแมสถอดแมส
บ๊ายบา ย
ถอด